มาประเด็นเรื่องนางงามมิสแกรนด์ชาล็อตสวยแต่โง่โดนหลอก 4.5 ล้าน สืบเนื่องจากมันมีเพจข่าวสดเนี่ยเอาคลิปของป้าไปลง จะฝากไปถึงข่าวสดนะป้าอนุญาตนะไปลงได้ทุกคลิปนะ ไม่ต้องเบลอหน้าหรอก ทัวร์สามารถมาลงได้เลย เป็นคนชอบทัวร์ชอบรถทัวร์ เป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกในการแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกใจไม่โดนใจจะมาทัวร์ก็ได้ไม่ซีเรียสยินดีต้อนรับทัวร์ทุกคัน เชิญมาจอดตรงหน้าบ้านได้เลยชอบ อย่างนี้แหละชอบแบบ ฟาดตรงๆอ่ะไม่อ้อมอ่ะ ขอบคุณข่าวสดมากเลยที่เอาไปลง ก็จะมาแก้ไข จุดบกพร่องของการเอ่ยชื่อของบอสณวัฒน์ คือกูก็จำนามสกุลไม่ได้จะว่ากูโง่เรื่องนี้กูก็ยอมรับ เผอิญเป็นคนไม่ได้เป็นติ่งใครไง ก็เลยจะไม่ค่อยจำชื่อจำนามสกุลหาหิวใครแต่รู้ว่าชื่อบอสณวัฒน์ แต่นามสกุลอะไรวะ นามสกุลนะมันเรียกยากไงอันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะถ้าจะเอ่ยนามสกุลผิด อันนี้กูก็ยอมรับว่ากูโง่ล่ะเอ่ยนามสกุลผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยน ก็ไปแก้ไขกันเอาเองเพราะว่าเผอิญไม่ได้เป็นติ่ง การประกวดนางงาม แต่ก็ตามอยู่ ข้อที่หนึ่ง แล้วข้อที่สองเนี่ยเดี๋ยวกูนั่งดีๆอย่างนี้สบายหน่อยแล้วข้อที่สองเนี่ย ว่าด้วยเรื่อง กูไอ้ผมกูเพิ่งสระเสร็จ ข้อที่สองเนี่ยว่าด้วยเรื่องว่าถ้าโคตรเง่าสักหลาดกูโดนน่ะ กูจะพูดอย่างนี้ป่ะ ต่อให้ตัวกูโดนอย่างเงี้ยถ้ากูโง่ไปโอนเงินให้ชาวบ้านเขา3 รอบ4 รอบจนหมดบัญชีตัวเองเป็นไม่รู้กี่ล้านน่ะ กูก็ด่าตัวเองเหมือนกันนะถ้าตัวกูโดนอย่างเงี้ยกูก็จะบอกว่ากูโง่เองเลยกูจะพูดออกสื่อเลยว่ากูโง่เองยอมรับว่าโง่เลย ถ้าไม่โง่นะทำไม่ได้นะเรื่องพวกอย่างเงี้ย หรือว่าที่มีบอกว่าถ้าเป็นญาติกูแล้วกูจะพูดอย่างนี้ป่ะพูดหนักกว่านี้อีก มีไม้หน้าสามจะเพ่นกระบาลให้เลยถ้าเป็นญาติกันยิ่งแล้วเลย เป็นญาตินี่จะ แพร่มให้หนักกว่านี้เลยเพราะว่าเสียหน้าไงขายขี้หน้าชิบหายเลยแม่งให้คนเขาหลอกแดกง่ายๆขนาดนั้น ยิ่งญาติกันบางทีไปยืมกันไปขอความช่วยเหลือกันแม่งยังไม่มีปัญญาจะช่วยกันเลยแต่เสือกให้ไอ้แก๊งควายไอ้แก๊งคอควายเนี่ยหลอกแดกอ่ะอีห่า แล้วจะบอกว่ากูพูดแรงไป เอาอีห่ากูพูดธรรมดากูก็บอกแล้วไม่ได้มีอคติส่วนตัวกูไม่รู้จักส่วนตัวหรอกเนี่ยนั่งปรับนั่งจนเมื่อยละ กูพูดธรรมดา ก็มันโง่จริงมึงจะให้กูบอกว่าอีฉลาดเหรออีเก่งอีสวยสวยแล้วสวยเก่งอย่างเงี้ยเหรออ่ะกูก็พูดตรงๆพูดแรงน่ะต้องทนให้ได้แต่ว่ามันก็คือความจริงไงไม่ได้ด่าหรือว่าไม่ได้อคติส่วนตัวบอกแล้วไง พูดตรงๆเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนฟังว่าเที่ยวหน้าเที่ยวหลังน่ะอย่าได้ไปหลงให้คนเขา มาโทรอย่างเดียวแล้วโอนให้เขาอย่างนี้นี่ขนาดโทรนะมึงรู้ไหมบางคนเนี่ยเขาไปกู้หนี้ยืมสินหรือไปทำเรื่องกู้ธนาคารเนี่ย เขาเดินมือกุมเป้าไปพี่นอกพี่เนา เอาเอกสารหลักฐานเนี่ยไปให้ดูไปเซ็นไปนั่นไปนี่ กว่าเขาจะพิจารณา ผ่านการกู้ให้กันเนี่ย ผ่านกระบวนการเยอะแยะไปหมดเลยทั้งเข้าไปพูดทั้งเอาหลักฐานไปส่งอะไรต่างๆนานา เขาก็ยังอนุมัติกันยากเลยแล้วเนี่ยแค่เขายกหูโทรศัพท์โทรมาบอกมึงโอนมาหน่อยมึงโอนมาให้กู5 ล้าน4 ล้านบลาบลาอ้างนั่นมึงก็โอนพวกไปอย่างเงี้ยมึง ก็ไม่ธรรมดาแหละความโง่เนี่ยเอางี้แล้วกันมีเงินอย่างเดียวโอนไม่ได้ต้องโง่ด้วยเรื่องเนี้ยก็พูดตรงๆแต่ ถ้าเกิด ชาล็อตมิสแกรนด์ไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ฉันน่ะในฐานะคนที่เป็นผู้ติดตามหรือคนที่เสพข่าวฉันมองว่าอยู่โง่อะจบข่าวอะ ถ้าเกิดกูโดนเหมือนชาล็อตกูก็จะด่าตัวเองเหมือนกันว่ากูแม่งโคตรโง่ว่ะอีสัตว์แม่งทำไม่คิดอะโง่ชิบหายเลยอะ โง่ตัวเองโง่จะไปโทษใครอะใช่ไหมโทษตัวเองว่าโง่อะคนเราถ้าโง่เราก็ต้องยอมรับว่าตัวเราโง่ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพอคนก็พูดตรงๆก็เจ็บดากรับไม่ได้ รับไม่ได้นี่คือปัญหาอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละตามนั้น คือฝากบอกข่าวสดนะอยากเอาไปลงไม่ต้องเบลอหน้าก็ได้นะที่กูเอาคลิปมาตัดต่อแล้วมาขึ้นตามคลิปนี้อีกรอบนะกูจะเอาขึ้นให้ดูว่าเขาเบลอนะกูไม่ปลื้มเลยทัวร์ไม่ลงไง มาเหอะไอ้ทัวร์น่ะมึงมานี่กูชอบ เนี่ยชอบทัวร์ไม่เป็นไร พูดตรงๆไงแล้วไอ้พวกทัวร์เนี่ยปากไม่ดีกูฟาดมึงหนักกว่าเก่าอีกกูจะกลัวที่ไหนล่ะ แล้วมันมีบางคนบอก เดี๋ยวจะโดนเขาฟ้องเนี่ยว่าเขาแสลงเดี๋ยวจะฟ้องกูไม่มีเงินให้หรอกฟ้องให้ตายมึงก็ได้แต่หมอยกับรอยยิ้มกูไม่มีเหี้ยอะไรหรอก จะมาฟ้องเขาบอกว่าเนี่ยจะฟ้องให้ได้รายได้คืนที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอ้ยฟ้องกูเหอะไม่ได้เหี้ยอะไรกับกูหรอก กูทำงานเป็นไอ้คนขัดส้วมธรรมดาจะเอาอะไรกับกูอะ เนี่ยคือข้อดีของเสรีภาพในต่างประเทศมันจะเป็นอย่างเงี้ย วิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาหรือว่าบุคคลที่เป็นสาธารณะเนี่ยต่างประเทศเขามองว่าเป็นเรื่องปกติวิพากษ์วิจารณ์ดารานักร้องอ่ะ ว่ามันโง่มันฉลาดหรือมันส้นตีนอะไรก็ช่างตามเนื้อหาข่าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่นี่เขาไม่รับฟ้องหรอกจ้ะต่างประเทศโอเคจบข่าว ฝากไว้โอเค มาเลยทัวร์ชอบ อีโง่ชาลอตนี่ได้เหรอ โง่ก็ต้องยอมรับว่าโง่ไงมึงคือแบบอย่างที่ของประเทศนี้ไงถึงณวัฒน์เนี่ยดูก็จะมามีปัญหาอะไรกับกูไม่ได้
ฝากถึงข่าวสด ข่าวสดจะเอาฉันไปลงน่ะ ไม่ต้องเบลอหน้า อยากดัง เออ เปิดหน้าได้เลยจ้า ฝากถึงข่าวสดไม่ต้องเบลอหน้าจ้ะ ไม่ฟ้องไม่มีปัญหา คลิปของฉันเนี่ยหรือคลิปของป้าหนิงดีเคเนี่ย เปิดหน้าไปเลย <laughs> ไม่ต้องไปเบลอหน้าให้เมื่อยดาก คนก็จะได้รู้ว่าฉันน่ะวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา เออ ไม่มีปัญหาเห็นเบลอหน้าแล้วเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอาตายโทษทีทุกคน เห็นเบลอหน้าแล้วอีหนิงอีหนิงอีหนิงไม่ปลื้มอ่ะโอเค
เมาช่ำยำบันเทิง
คนนี้เป็นอะไรเหรอ เขาบอกว่าถึงว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ป้าถึงได้ปากดีขนาดนี้ขอให้ฉลาดแบบนี้ไปให้ตลอดนะ ฝากบอสดูเคสนี้ด้วยนะคะ ถึงณวัฒน์เนี่ย อิสระไกรสอนเนี่ย หรือว่าบอสณวัฒน์จะมาดู ก็จะมามีปัญหาอะไรกับกูไม่ได้เพราะว่ากูวิพากษ์วิจารณ์ไปตามตรง กูไม่ได้ไปละเมิดอีบอสหรือว่าไปละเมิดใครใน องค์กรมิตรแกรนนะ กูวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชน ในฐานะคนที่เป็นคนติดตามข่าวสาร กูต้องวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆเผอิญกูไม่ใช่สื่อทั่วไปหรือไม่ได้เป็นนักข่าวที่จะต้องไปอวดอวยไปต้องอ้อมคำพูดบ้าๆบอๆกูวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะคน ที่ดูข่าวดูสารเรื่องราวณวัฒน์เขาจะมาเกี่ยวอะไรณวัฒน์เขาจะมาช่วยปิดปากกูเหรอหรือมึงคิดว่าณวัฒน์เนี่ย จะช่วยฟอกขาวให้อีโง่ชาลอตนี่ได้เหรอ โง่ก็ต้องยอมรับว่าโง่ไงก็วิพากษ์วิจารณ์ตรงๆ ถ้าไม่โง่จริงอ่ะก็คงไม่โอนไปให้เขา 4-5 ล้านโอนสองรอบเลยนะไม่ใช่รอบเดียวเท่าที่ได้ยินมา ก็พูดตรงๆว่านางโง่ไงไม่ได้อคติส่วนตัวนะ วิพากษ์วิจารณ์ตรงๆไม่ได้รู้จักส่วนตัวด้วยแล้วก็ไม่ได้อคติอะไรนะ แต่เพียงแต่พูดตรงๆเลยว่ามึงอะโง่ก็แค่นั้นเองแต่ถ้ามึงจะไม่ยอมรับความโง่ของตัวเองก็ไม่ว่ากัน เข้าใจปะ เพราะว่ามนุษย์หน้าไหนก็ช่างถ้าไปหลงให้คนเขา เที่ยวนี้เขาบอกให้มึงไปโอน 4-5 ล้านเพราะมันมี limit ต่อวันที่มึงโอน2 รอบเพราะแต่ละวันมันจะมี limit ไว้ไงอาจใช้โอนได้วันละล้าน2 ล้านหรือไม่แน่ใจก็เลยโอนเป็น2 รอบสองวัน หรือไงนี่แหละ ถ้าไม่โง่จริงๆก็คงไม่ไหลเงินออกจากบัญชีโอนไปให้ชาวบ้านก็แค่นั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องคนเรียนสูงไม่จำเป็นต้องคนบรรลุนิติภาวะหรอกอนุบาลก็ยังรู้เลยว่าแบบนี้คือการหลอกลวงต้มตุ๋น วันหน้าวันหลังนะเขาวิดีโอคอลเนี่ยมาบอกให้มึงแก้ผ้าให้เขาดูมึงก็ต้องแก้เหรอหรือว่ายังไง หรือมึงจะบอกกูว่ายังไง เวลาเป็นติ่งของอีพวกนางงามอ่ะเป็นติ่งได้แต่ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความจริง ไม่ใช่เป็นติ่งจนสติแตกแล้วเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆก็ทนไม่ได้ ไหนอ่ะแฟนคลับที่ปกป้องอีตัวเนี้ยมันอยู่ไหนอ่ะกูก็เห็นมีแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยเห็นไหมหลายๆคนอ่ะเขาไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆก็เพราะว่าอีพวกผีบ้าเนี่ยมันจะมีติ่งไง แต่กูก็ไม่เห็นใครมาทัวร์ลงกูนะมีมึงอยู่แค่ไม่กี่คนนี่แหละก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ฝากบอกบอสณวัฒน์ไปเลยว่าเนี่ย บางคนมันสวยแต่โง่นะมีอยู่จริงมึงจะบอกว่ากูก็เป็นคนไทยดูถูกคนไทยกูไม่ได้ดูถูกคนไทยกูดูถูกมันสมองของอีงั่งที่ไปให้เขาหลอกไง มึงคือแบบอย่างที่ของประเทศนี้ไง มึงก็ปีโง่ให้เขาหลอกอยู่ได้ให้เขาดูถูกประเทศมึงอยู่ได้ไง มึงจะไปยกยอปอปั้นของไอ้พวกควายหน้าโง่ที่มันโง่กดเงินให้ชาวบ้านเขาหลอกแดกเหรอ มึงจะไปยกยอว่ามันคือวีรสตรีกันเหรอ มึงต้องฉีกหน้ามันเพื่อให้มันปรับปรุงพัฒนาตัวเองว่ามึงอย่าไปปึกมันขายขี้หน้าคนทั้งประเทศ ให้เขาดูถูกได้ว่าประเทศมึงเป็นแหล่งศูนย์รวมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกระบืออย่างพวกมึงมึงเข้าใจไหมอีพวกกระบือปึกที่ไปให้มันหลอกแดกเนี่ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ
ตามนั้นค่ะทุกคน ไปเบลอร์หน้า ไม่ต้องเบลอ
อีโง่
ตามนั้น
ชาลอตนี่ได้